สำหรับข่าวภาคเหนือนะคะ ทักทายคุณผู้ชมหลากหลายช่องทางที่ติดตามรับชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางดิจิตอลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด หรือว่ารับชมผ่านทางออนไลน์ในตอนนี้ Facebook Fanpage Live NBT North ค่ะ
ค่ะไปกันที่จังหวัดแพร่นะคะ จังหวัดแพร่ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีค่ะเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บ้านหมู่ห้าตำบลวังธงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายวิเชียรอนุสาสนนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณบริเวณพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือน เป็นแปลงของนายสุทธิศักดิ์ธงตันหมู่ที่ห้าตำบลวังธงอำเภอเมืองแพร่โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดสิบ คนค่ะ
ทางนี้นะคะเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชกาพระราชทานโครงการจิตอาสาเพื่อความรักความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะในการร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอย่างเช่นการร่วมใจการดำนาค่ะการปลูกข้าวด้วยการเอาแรงซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องมีค่าจ้างนะคะ เขาก็เลยใช้แทนโครงการว่าเอามื้อเนาะเหมือนว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะ เอามื้อเป็นภาษาเหนือ
ใช่ค่ะครั้งนี้เธอมาช่วยฉันนะเดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็ช่วยกันสลับสับเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ